สวัสดีครับ วันนี้บ้านของผมนะครับ มันดูมืดมาก เพราะตอนนี้ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าผมก็เปิดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ ทำไมไปอยู่ตรงนี้ล่ะ มันดีใครย้ายมัน คนโคตร ไปไหนเรา อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แต่น่าจะไม่มีใคร โอเคบ๊าย